สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะทุกทุกคน
สวัสดีป้าลุงผมบอกกับช่องของน้องมิตรป้าลุงมานี่ผมมาปลูกหญ้าป้าลุงไงปลูกหญ้า
สวัสดีปะลุง ปลูกหญ้า
แม่น
ปลูกไม่ได้นี่
ปลูกปลูกเลียนมาทาง นี่ อืม
เออ
ปลูกนั่นนี่ ปลูกนั่นนี่ ปลูกหญ้าป้าลุงไง ปลูกใส่เดินเฮือน เดินเขาว่างก็เลยปลูกใส่ ลงมาปลูกกับน้องขิดน้องนิดป้าลุงไง
แม่นสบายดีป่ะลุงหลังกล้อง
สามคน ปลูกหญ้าซอยได้ปะลุงเอ้อ ปลูกไว้แห่งงัวปะลุงเอ้ย ปลูกหญ้าไว้แห่งงัวก่อน เน่งเกียกแน่ ปลูกไว้แห่งงัวปะลุงเอ้ยเดินเขาว่างก็เลยปลูกไว้ ยังบ่ทันละที นั่นนั่น เทพื้นนะ ก็เลยปลูกหญ้าให้งัวซะก่อน หญ้าก็ตัดออกมาแต่เฮือนเฮาเลยปะลุง สวนหญ้าในเฮือนเฮา ตัดแล้วเฮาก็ลงมา ปลูกใส่ต้นหนึ่งเนาะน้องคิด
ต้นหนึ่งเป็น
ต้นนี้น่ะพ่อปลูกแต่เฮิงเลยต้น
อืม เอาเพื่อแล้วสักที
หญ้าเป็นด้วยกัน
อมใส่มือเป็นอุปกรณ์ถม
แม่นเนี่ยปะลุง
ปวดมึงด้วย
แม่น
เฮาก็ต่อเรียนที่สองแล้วป่ะลุงเอ้ย
แม่นใส่เดือนที่สองปะลุงเอ้ยใกล้ๆกัน นี่เป็น บ่อนทางตรงนี้ ทางเก่า ดินคูนไปเลยคือสิงามอยู่ดอกดินคูน เฮาฮักคูนปีนี้ ดินในเฮือนเฮากับปลูกใส่กันยังงามไปเลยดินเฮาคูน ดินในเฮือน ยามพ่อก็ได้ขึ้นไปตัดอีกไปเลย ตัดมาปลูกอีก หัดปลูกก่อนก่อน
แถวที่สองผ่านไปต่อแถวที่สามปะลุง
ปลูกอีกโคตรที่สามเลยเนี่ยนี่ บอกเอาห่างไปเลย ดูแลปลูกเอา
อืมแดดออกแล้วนี่
แดดกระแดดอ่อนๆไปเลย มันมันมีบัง แดดตากแดดแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลย
เราก็มาต่อแคมน้องเลยปะลุงเอ้ยบองหายมันเบิดบอนปลูกเลย
มาต่อ ทางนี้ลุงกับปลูกเข้าไปนี่ หันหัน มากับปลูกตัดไปทางนั้นไปเลย นั่นก็ถ้ามันเลือกกับปลูกไปทางนั้นถ้ายันบ่พอ ถ้าบ่พอก็คือไปตัดเอาอีกไปลุง ตัดเอามาปลูกใส่ ปลูกหญ้าน้ำกันไปลงเลยปลูกไว้ให้งัวพื้นที่ครับเพราะท่าน มีปฏิทม ที่หน้าอยู่ไปลงแต่ว่า ยังบ่ได้ถม
แถวคันน้องเขาก็เคี่ยวอมถุ่มอยู่ปะลุงเอ้ย
เราปลูกเข้าหญ้าเข้าก็งามแล้วไปลงก็เขาปลูกไปก่อน
แม่น
ปลูกสำเร็จแล้วปะลุง เบิดหญ้า ทางนั้นบ่ทันปลูกซ้ำเรียนทางนั้น แคมหัว ทางไม้ใหญ่ แต่ว่าทางนี้น่ะปลูกฮอดนี้ปลูกไว้เด่นเชิงขุนี่ ทางนี้ บ่บ่ได้ปลูกเข้ามา เพราะหญ้าเฮาเบิดก่อนปลูกไว้ แต่ว่ามันก็ปลูกหลายเติบแล้วผู้ แถวเดินแถวข้างค้อนไม้น่ะแม่นไปเลย เลียนมาพี่ เลียนมาทางนี้ ปูนี่ มานี่เข้ามาหอนี่ หญ้านี่เพิ่นขยาย ขยายกอคันตัดแห้งขยายไปเลย ถ้าติดเบิดนี่ป๊าดโต หลายเติบไปเลยหลายร้อย หลายร้อยต้นเติบ ทุกฮอดหัน ที่นี่ก็สาม สามเรียนนี่ก็
ปลาลุงต่อหดน้ำปลาลุงเว้ย
รดน้ำมันเลยบ้านนี้
แม่น
ปลูกแล้วก็รดเลย
แดดออกปลาลุงเว้ย
แม่น ปลูกแล้วแล้วก็รดเลยไปเลยเพื่ออยากให้เพิ่นติด
แม่น
ถ้าเพิ่นติดแล้วก็ บ่ยากรดปานใดไปเลย
ตักใส่หม้อโลได้กับพูดมาปะลุงเว้ย
แม่นแดดออกมาเสือจะเปียกเลยทางใน เหือออกหลาย
แม่น
ก็นี่นะ เขาตัดแล้วใส่กระสอบแล้วรดน้ำไว้แล้วป่งยอดออกมาไปเลย
แม่น น้ำละปะลุงเว้ย
ลงมาหิวน้ำตักไปเลย
แม่น
มาตักน้ำหดเลย เอื้อ
โห เฮาจะมา ตักน้ำมาใส่หม้อเลยแล้วก็หดปะลุงเว้ย
ตักน้ำใส่มาใส่หม้อแล้วก็เอาไปหด เหือออกน้ำตัวนี้แหละ หิวน้ำคือตัวน้องแหละตรงนี้ ไป
โห เบิ่งวิธีอยู่ปะลุงเว้ยโห อยู่ออกไปนำปะลุง ป๊าดโถ่ เสียงรถแห้งอยู่ปะลุงเอ้ยไปเบิ่งกันปะลุง ปะลุง โหต่อปะลุงเอ้ย
แดดขนาดนี้ไหม
แม่น ปะลุงสิแล้วแหละปะลุงเอ้ย
ใกล้จะแล้วแต่ทางนั้นหดแล้วเลยปะลุงเอ้ย
แม่น
แต่หดทางนี้บัด ตอนนี้สิเอา นี่ยังใส่ล้อ
ปะลุงเอ้ย โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้วเพิ่นว่า แล้วแล้วบ่
แล้วแล้วบัดนี้ไปลงไหม
แม่น
เหนื่อยแห้งไปลง ต้นสิเซ่ใช่ป่ะ
<laughs>
แดดกระแดดไปลงไหม พักกันเมื่ออะไรไปลง หาพักผ่อนหาอาบน้ำพักผ่อนไปลงไหมเสือจะเปียกบ่ได้ผม
แม่น
ปลาตัว แล้วไปลงมาหานี่น้องมิตรขอลาแล้วไปลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่หากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เด้อไปลุงเด้อพอกันคลิปหน้าไปลุงสบายดี
แม่น